เอาอีกแล้วร้านใดร้านนั้นพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือขายแต่เป็นชุดเลยครับไม่แบ่ง
คนเฮาต้องมีความหวัง
โอ้
ไอ้โอ๊บไปจังไหนเฮาเนี่ย เจ้าบ่แวะว่ะเจ้าบ่แวะว่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอ้ย จัดไปไปจัดไป
บ่มีการห่างกันเกิดขึ้น
นี่เอาเลยนี่เอาเลยนี่ใบนี่
84 มากับว่า 84
ในอนาคตนะครับเบิ่งเอาเด้อ
84จักใบเลยแม่ นั่น
ผู้เบาในอนาคตก็จะหาเงินใหม่ไปซื้อเลขนี่แหละครับผม
ตั้งเครื่องอยู่ไหม เอา 84เลยนั่นโอ้รางวัลที่3ตัวนึง84เลย
สงสัยจะเป็นข่อยเนี่ย
เอาละ
เอาอีกแล้วร้านไหนร้านนั่น
ไปเอาเงินก่อนนะ
โอ้เลขนี่เพิ่นก็ฮู้เนาะเพิ่นก็ย่างมาหาถือคนเนาะ <laughs> เออจริงๆเชื่อไหมว่า ผมเคยซื้อเลขอยู่2 ครั้งแล้วผมซื้อเลขเป็นพอไผหูบอ ตอบให้ผมชื่นใจก็ดู
ไม่ใช่ผมหรอก
<laughs> พวกคุณนั่นแหละ โอ้ยังไม่หยุดอ่ะยังไม่หยุด